สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจร รายการที่จะโคจรไปบันทึกทุกเรื่องราวลงในสมุดเล่มนี้นะครับคุณผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้วันครูครับ ผมเองก็เป็นศิษย์มีครู และผมเชื่อว่าทุกๆคนย่อมมีคุณครูอย่างแน่นอน วันนี้ผมจะมาบันทึกเรื่องราวความประทับใจเกี่ยวกับครูของผม แต่ว่าจะเป็นครูธรรมดาผมว่าก็คงจะธรรมดาจนเกินไป วันนี้จะมาพูดถึงคุณครูแบบพิเศษหน่อย เป็นความสามารถที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบ นั่นคือความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของดนตรี ของผมเองภูมิใจเสนอมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงครูสอนดนตรี เป็นคนที่ทำให้ผมรู้จักดนตรี ถามเล่นๆคุณผู้ชมคิดว่าผมน่าจะมีใครเป็นครูครับ เริ่มจากคนแรก คุณแอดคาราบาว
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากกันเร็วเกินไป
หรือคุณครูคนที่สองที่น่าจะเป็นไปได้ น่าจะเป็นคุณครูโต๊ะวสันต์โชติกุล
ชื่นชีวันเมื่อฉันและเธอชิดใกล้ แต่ฉะไหนเธอห่างฉันไปทุกที
เสียงกีตาร์นี่บาดหัวใจสุดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าฟังถึงบรรยากาศแล้วน่าจะเป็นคนที่โรแมนติกมีความรักในหัวใจ และคุณครูคนที่สามนะครับ เป็นคุณครูจุ้ยสุบุญเลี้ยง เป็นใครนั้นทายกันดู ถามคนแถวนี้ดีกว่า ขออนุญาตครับ นี่ครับ ขออนุญาตครับ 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 เอ่อ หน้าอย่างผม น่าจะมีครูเป็นใครครับ ระหว่างคุณแอ๊ดคาราบาว คุณโต๊ะวสันต์โชติกุลสามคุณคุณคุณจุ้ยสุบุญเลี้ยง
ได้เป็นโต๊ะวสันต์ครับ
คุณโต๊ะวสันต์
ครับผม
เอ้ยทำไมรู้ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยู่ตึกแกรมมี่ครับ
อุ้ย ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
เชิญครับพี่ นะครับ ขออนุญาตครับ ถ้าผมจะมีครูสักคนเกี่ยวกับเรื่องดนตรีน่าจะเป็นใครครับ คุณแอ๊ดคาราบาว คุณโต๊ะวสันต์โชติกุล คุณจุ้ยสุบุญเลี้ยง น่าจะเป็นใครครับ เอาโต๊ะวสันต์ โต๊ะวสันต์ครับพี่ขอบคุณครับพี่ ครับผม ก็นี่ไง อยู่ใต้ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy เขาก็รู้กันหมดอะสิครับ อ้าว ถ้าอย่างนั้นไปหาคุณครูผมเลยดีกว่าครับ และสมุดเล่มนี้นะครับก็โคจรมาที่บริษัทมอมิวสิกนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกับคุณครูของผม คุณครูนั่งอยู่ข้างๆนี้แล้ว สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ต้องดาวแล้วนะครับ นี่คือคุณครูโต๊ะนะครับวสันต์โชติกุล รู้จักกันดีทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะมาขออนุญาตสวัสดีวันครูกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เจอกันนานแล้ว ขออนุญาตพูดถึงอดีตสักเล็กน้อย
นานมาก ครับ
ไม่ได้เจอกันตั้งแต่ผมอายุประมาณสิบ สิบได้ไหมสิบขวบ
ใช่ขาสั้นอยู่เลยนะครับ
ยังขาสั้นอยู่เรียน
ครับขาสั้นอ้วนๆป่องๆเดินไปเดินมาได้ยินแต่เสียงคนเนี้ยครับ
แล้วเสื้อไปใส่ด้วยนะฮะเสื้อเสื้อไปใส่ไปเรียนหนังสือด้วยนะฮะก็
<laughs>
เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับผมก็อยู่ข้างๆบ้านคุณครูโต๊ะตอนสมัยที่คุณครูโต๊ะเล่นดนตรีอยู่นะฮะตอนนั้นก็ก็มีโอกาสได้ไปเรียน
ครับ ครับ ครับครับ
กีตาร์
อืม
การเรียนของผมก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในประเด็นนั้นนะแต่พูดถึงช่วงนี้ก่อนดีกว่าไม่ได้เจอกันมาประมาณเกือบยี่สิบปี ได้ไหม
อ่าประมาณยี่สิบปีฮะประมาณนั้นฮะ
ประมาณยี่สิบปี ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นไงครับคุณครูครับ
ก็ไม่ได้เป็นครูใครอีกเลยนะครับ <laughs> หลังจากที่เป็นครู
<laughs> หลังหลังจากสอนผมแล้วนะครับก็ครูไม่ได้สอนใครอีกเลยมีอาการท้อหรือเปล่าครับหรือยังไงฮะ
เออ ไม่ใช่ครับก็ก็คงจะยังไงล่ะไม่มีใครอยากมาเรียนเหมือนเหมือนจ๊อบเหมือนจ๊อบ
<laughs> อ่าแล้วก็พูดถึงชีวิตของการทำงานในช่วงยี่สิบ
ครับ
ปีนี้
ครับ
นะที่ผ่านมาก็โด่งดังแน่นอนละในช่วงนี้เริ่มมาตั้งแต่
อืม
อยู่กับ
ใช่ตอนตอนนั้นคือคือเอ่อตอนที่รู้จักจ๊อบนะฮะก็ตอนตอนนั้นยังไม่ได้ทำบ้านหอบฟางนะครับ
พี่ป้อม ฮะยังไม่
ก็ก่อนก่อนหน้านั้นแล้วก็ เอ่อก็ทำมาเรื่อยก็เป็นสักเจ็ดแปดชุดนะฮะในช่วงยี่สิบปีนี้นะฮะก็ก็อยู่ที่ที่เนี่ยฮะที่แกรมมี่
ครับ อืม ครับ คง ตรงนี้เราคงไม่ต้องไปถามถึงความโด่งดังของอัศนีวสันต์นะครับเดี๋ยวถามไปจะเชยแย่เลยนะ ท่านผู้ชมคงทราบแล้วล่ะว่าคุณครูโต๊ะเนี่ยคือครูสอนกีตาร์ผมคนแรกถ้าย้อนกลับไปถึงคุณครูโต๊ะบ้างดีกว่า <laughs> แล้วใครคือคุณครูคนแรกของอุ้มเรียกครูไปครูมาชักงงครับใครคือครูคนแรกของญาติเรียกพี่โต๊ะแล้วกันนะครับใครคือครูคนแรกของพี่โต๊ะครับ
ครับครับ เอ่อถ้าเรื่องกีตาร์เนี่ยนะฮะที่สอนกีตาร์ก็เป็นคุณพ่อผมเองนะครับเพราะว่าคุณพ่อก็เล่นกีตาร์เล่นไวโอลินนะฮะแล้วก็สอนเบื้องต้นให้แล้วผมก็อ่าหาศึกษาจากหนังสือนะครับหนังสือต่างๆแล้วก็เคยเรียนที่ศศิริยะนะครับ
ครับ ครับ อืมคือเดี๋ยวก่อนนะฮะคนที่สอนกีตาร์คนแรกไม่ใช่ใครอื่นเลยคือคุณพ่อเลยนะฮะมีหน้าเนี่ย
ครับ
ทั้งครอบครัวเลยเล่นดนตรีกันได้หมดเลยนะครับอย่างสอนจำได้ไหมครับว่าเพลงที่สอนแรกๆที่คุณพ่อของพี่โต๊ะสอนคือเพลง
ครับ อ่าก็ก็มีหลายเพลงครับแต่แรกๆเลยก็จะเรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงนกบินเชียงมาทั้งหมู่
ตัวเดียวมา
ตัวเดียวมาไร้คู่เหมือนพี่อยู่เพียงเอกาเพลงเนี้ครับเพลงเป็นเพลงที่คนเอ่อสมัยนู้นเขาชอบชอบหัดกีตาร์กัน
เพียงเอกา อันนี้ที่ผมมาฟังทีหลังนะครับเนี่ยผมไม่ใช่คนสมัยนั้นนะครับ
นะครับ <laughs>
แล้วเสียงเสียงร้องเสียงร้องการเทรนร้องเพลง
เอ่อไม่ไม่ได้มีหลักอะไรนะครับก็ร้องมาเท่าที่จะนึกได้ว่าจะร้องอะไรก็ก็ไปเรื่อยๆไม่รู้ไม่รู้ว่าจะต้องร้องลงจากท้องอะไรไม่รู้ครับ
ก็สไตล์นั้น
ทำสำหรับผมครับสไตล์นะ
วันเวลากับฟ้าที่เปลี่ยน ของบางอย่างก็เปลี่ยนไป วันเวลายิ่งนานเท่าไร ชีวิตก็เปลี่ยนทุกวัน
ครับ
แล้วถ้าเกิดกลับมาถามลูกศิษย์คนนี้ คุณครูยังจำได้ไหมครับ แบบฝึกหัดที่สอนผมเล่นดนตรีเพลงแรก
เอ่อนึกไม่ออกนะครับจำแต่ว่าเขียนเขียนคอร์ดเป็นห้องห้องให้แล้วก็ให้ให้ให้นับนับจังหวะให้ให้เล่นนะฮะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ไปแต่นึกไม่ออกว่าเพลงอะไรนะครับ
ลูกศิษย์นึกออกครับ ลูกศิษย์นึกออก เพลงที่คุณครูสอนเพลงช้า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 ง <laughs> คุณครูครับ
เอาเลย
ขออีกสักรอบครับ
ช้าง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 
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตใบเบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เออ
<laughs> รอด
เอ เพลงนี้คือเพลงที่คุณครูสอนไว้นะครับ และทุกวันนี้ยังเล่นไม่ได้เลยนะฮะสอนเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
อ๋อครับแต่พยายามมากนะครับแต่ว่าถึงวันหนึ่งนิ้วบวม
เหี่ยวบวม
นิ้วบวมเขาขอขอเลิกนะเพราะว่า รู้สึกว่าจะทรมานมากใช่ไหมครับ
ทรมานมากครับ ผสมกับว่าการเรียนมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเข้ากับผมอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเรียนอะไรก็ตามเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ถูกกับการเรียนเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็ตอนนั้นจำได้คือนิ้วบวมอ้างว่านิ้วบวม แล้วก็ไปแอบวิ่งเล่นฟุตบอล ไปวิ่งเล่นฟุตบอลซะก็เลยไม่ได้มีโอกาสเป็นนักดนตรี
<laughs>
มาถูกทางหรือยังครับ
ถูกทางแล้วครับมาเงี้ยเหมาะเหมาะกว่า <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ถ้าเกิดว่าผมไม่เป็นนักดนตรีมันจะเป็นยังไงครับคุณครูครับ
ก็คงจะนิ้วบวมตลอดเวลา
<laughs> เรียกว่าคุยกันไปไม่รอดนะครับ เหมาะและที่เป็นพิธีกรอย่างนี้นะครับทำงานแบบนี้ต่อๆไป คุณครูครับถามมาว่าสอนผมแล้วเคยไปสอนคนอื่นไหมที่เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง
อืม เออผมเคยสอนที่โรงเรียนศศิริยะอยู่อยู่พักพักไม่ใหญ่ครับพักเล็กๆนะครับแล้วก็เออไม่สะดวกก็เลยก็เลยไม่ได้สอนต่อนะครับ
แล้วจากนั้นก็ไม่ได้สอนใครอีกเลย
ไม่ได้สอนใครอีกเลย
ที่เมื่อกี้บอกว่าสอนผมแล้วแล้วก็แทบไม่ได้สอนใครอีกเลยนี่ก็เป็นความจริงงั้นเหรอครับ
จริงครับ
<laughs> ถึงกับท้อนะครับถึงกับท้อสอนนิธิสมุดโคจรได้สักคนแล้วก็นักลูกศิษย์ทั้งสองคน
ฟัง ใช่ ใช่
แล้วก็เลิกเลย
ฝังใจมาก
<laughs> คิดว่าคงจะเป็นเป็นครูไม่ได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ลูกศิษย์ดื้อเองนะครับ อย่างที่มอมิวสิกนี่มีโอกาสได้สอนใครบ้างไหมครับ
เอ่อเขามีคนเก่งๆเยอะฮะที่นี่ฮะก็ก็ไม่ไม่ไม่ต้องสอนเลยครับเพราะว่าเอ่อสมัยนี้นะฮะเอ่อนักกีตาร์ใหม่ๆนี่ฝีมือเก่งมากนะครับพูดว่าเก่งมากครับ
อืม ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นร็อก
ครับ
ทำไมล่ะครับ
เอ่อก็ก็เป็นเอ่อ บริษัทนี้ต้องการให้เป็นร็อกนะครับเป็นร็อกก็
วาง positioning ของบริษัทไว้เลย
ครับครับ
มหินทรายุทยามหาดิโลก
ถ้าอย่างนั้นสมมุติว่าท่านผู้ชมครับผมอยากจะเป็นศิลปินของ More Music เนี่ยมีโอกาสไหมฮะ
ก็ต้องเอ่อทำตัวให้ร็อกกว่านี้นิดนึงนะครับ
โอเค อันดับแรกเดี๋ยว
<laughs> อันนี้ก็พอได้ละ
เดี๋ยวผมจะไปพยายามเดี๋ยวไว้ผมยาวก่อนนะกะไว้ผมยาวเดินแบบว่าล็อกเข้ามาเลย
แล้วก็ห้ามกินสุกี้ฮะ rock and roll
ทำไมครับ
มันไม่เข้านะ
ห้ามเลยนะฮะ
ห้าม
rock and roll กับซุกี้ เออ แน่นอนรู้จักอัศนีวสันต์ถ้าเกิดถามพี่โต๊ะบ้างว่าถ้าเลือกได้ สมมุติว่าเราเนี่ยไม่อยากทำงานกับพี่ป้อมแล้วสมมุติว่านะ
อืม อืม
เลือกออกอัลบั้มสักชุดหนึ่ง
อืม
ศิลปินไทยอยากเลือกไปออกใครครับ
โอ้โห ก็ยัง ที่จริงไม่เคยนึกมาก่อนนะฮะเพราะว่าเพราะว่า
ไม่เคยนึกนะฮะ
เท่าที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็ก็ไม่รู้ใครจะเข้าจากผมได้อีก <laughs> นะ
<laughs>
ก็ก็ใกล้ตัวสุดก็คือจะเป็นวงอีซึนนะครับ
ที่ใกล้ตัวสุดเลยนะฮะ
<laughs> วงอีซึนครับวงอีซึนซึ่งซึ่งอาอาของจ๊อบก็ก็เล่นอยู่ที่นั่นนะครับ
เออ ครับ เออ
ก็คงจะเป็นอีซึนแหละฮะ
ก็คงจะไปร่วมกับอีเซน
ครับ
หรือจะเป็นถ้าเป็นแนวลูกทุ่งลูกทุ่งไหวไหมฮะ
อันนี้ก็ชอบอยู่นะ
ลูกทุ่งนะฮะ
ครับ
อาจจะเป็นไม้พี่ลมพรก็เป็นไม้โต๊ะเออไม้โต๊ะลูกลองเล่นลูกทุ่งให้ฟังสักช่างเถอะคนงามนะช่างเถอะผมขออนุญาตร้อง
โอ้นี่ครับ อ่าครับครับครับ อืม อ่ะช่างเถอะ
เถอะคนงามขอปล่อยตามตามวาสนาต
เพึราะมากเพราะมาก
งตึงตึงตึงพี่ไม่มีปริญญาเอาพอแล้ว
อืมมันมันคนละคีย์แล้วครับ
คนละที
ครับนี่แหละครับ ยอดเยี่ยมแล้วครับ <laughs> คิดถูกแล้ว
คิดดูแล้วว่าทำอย่างนี้แหละ อยากจะร้องร้องร้องผิดคีย์อีกแล้วอ่ะสรุปว่าลูกทุ่งก็เป็นเป็นไม้คุณไม้คุณจินตลา
<laughs> ครับ อืม
เคยฟังเพลงคุณจินตลา
ครับฟังฟังเยอะเลยครับ
ชอบไหม
มีเกือบทั่วอัลบั้มชอบครับ
ก็แล้วไม่สนใจเล่นนะครับ เออ
ครับ เป็นเพลงเอ่อหมอลำฮะผมชอบฟังนะที่จริง
ชอบหมอลำ
ครับ
คนเราก็ไม่เท่าไรพอใจจะเป็นอย่างนี้ใจคอมันร้อนมันรุกไปให้คุ้มให้เข็ดเสียที
เห็นพี่โต๊ะทีไรก็อยู่กับกีตาร์ตลอดเวลา
ครับ
เป็นคนมีกีตาร์กี่ตัว
เอ่อไม่เคยนับแต่ว่าประมาณสักสิบสิบกว่าตัวสิบกว่าตัวคือสะสมมาเรื่อยนะฮะไม่ใช่ว่าซื้อปุ๊บเดียว ก็เล่นมาตั้งตั้งนานแล้วล่ะก็สะสมมาเรื่อยค่อยๆซื้อค่อยๆผ่อน
เหตุผลล่ะครับทำไมต้องมีกีตาร์หลายตัวครับ คือมันเล่นได้ทีละตัวไม่ใช่เหรอครับคุณครูครับ
เออ ใช่ครับแต่ว่าเอ่อในการอัดเสียงนะฮะบางทีมันมันต้องใช้เสียงที่แตกต่างกันนิดนิดเพราะว่าเราจะรู้ว่าอัดเข้าไปแล้วเสียงมันจะไปกับเขาไม่ได้
ครับ อืม อืม
เอ่อบางตัวเสียงจะร็อกนะครับบางตัวเสียงก็จะ เป็นตัวตัวเป็นอ้วนๆเอ่อเหมาะกับเพลงช้าๆเพลงแจ๊สอะไรพวกนี้นะครับ
อืมเขาจะมี
แล้วก็
character เฉพาะ
ใช่ครับแล้วก็เราอยากจะเล่นเอ่อเพลงสไตล์ไหนก็มีกีตาร์เฉพาะสไตล์นั้นนะฮะ
ชื่อดีกว่าทำไมถึงชื่อโต๊ะครับ
เอ่อฮะ
ฝากเพลงถึงเธอเพลงหนึ่งซึ่งเธอก็คงฟังอยู่ ให้ลองคิดดูสักหน่อย
ทำไมถึงชื่อโต๊ะครับ
เอ่อฮะ
ทำไมถึงชื่อทำไมถึงชื่อโต๊ะทำไมถึงชื่อโต๊ะครับ
เอางี้เลยเหรอ เอ่อคุณคุณแม่ตั้งให้นะครับ
มีความเกี่ยวโยงยังไงกับพี่น้องในครอบครัวบ้าง
เอ่อไม่เกี่ยวมันมันจะเป็นงี้ ไม่รู้ว่าช่วงนั้นเอ่อมีความโด่งดังของเหมืองทองโต๊ะโมะหรือไงไม่รู้นะเคยได้ยินไหมเหมืองทองโต๊ะโมะชื่อเต็มของชื่อเล่นผมคือโต๊ะโมะแปลว่าเหมืองทอง
อึ้งครับ <laughs> ผู้ชมครับจริงๆแล้วชื่อโต๊ะที่เรารู้จักกันพี่ป้อมพี่โต๊ะคำว่าพี่โต๊ะมาจากพี่โต๊ะโมะนะฮะ
อืม
เออ พี่โต๊ะโมะครับ
จริงๆจริงๆเพราะ
ตะโกนเรียกกันนะพี่โต๊ะโมะสวัสดีครับ
เรียกเรียกชื่อย่อของชื่อเล่นดีกว่า
พี่โต๊ะพอนะอย่าไปเรียกอีกชื่อหนึ่งไม่ได้เลยนะ
ไงมันมันนะ
ต้องพี่โต๊ะอย่างเดียว
โต๊ะอย่างเดียว
เป็นพี่
ครับ
ไม่ได้ ถ้าไม่ได้เป็นนักดนตรี
ครับ
พี่โต๊ะจะเป็นอะไรครับ
อืม
เคยฝันตอนเด็กๆไหม
เออนะ จะเป็นหมอก็ไม่ได้นะมันก็มันก็ความรู้ไม่ถึงขนาดนั้น
ทำไมฮะ
<laughs> ก็คงจะเป็นนักร้องมั้งหรือไม่ก็คงจะเกี่ยวข้องกับดนตรีฮะ
คิดว่ามาทางดนตรีแน่ๆ
ใช่
ไม่มีแววจะเป็นครู
อืมไม่มีไม่ไม่มีเอ่อความความถนัดที่จะสอนให้คนเข้าใจ
อืม
นะครับ <laughs> ชอบเป็นต้นเลย
<laughs> ทหารนะทหาร
ครับ ทหารก็ยิ่งไม่ได้อย่างเลย
ทำไมฮะ
เออปืนผาหน้าไม้นี่ผม
อันตราย
เห็นแล้ว คลื่นไส้อะเห็นแล้วแบบมวล มวลในท้อง เห็นแล้ว ยังไง
ไม่ได้ไม่เหมาะตำรวจทหารตัดทิ้งไปเอออาชีพอะไรที่น่าจะเหมาะพี่โตอีกนะนอกจากนักดนตรี
<laughs> หมอ อืม เอาเอาง่ายๆขายเทปแล้วกันนะอ่าขายเทปอ่าขายเทปขายเพลงนะครับเออ
ขายเทปนะเป็นนักดนตรีแล้วกัน อาขายเทป
ขายเทปดีกว่า
กับเพลงเพลงอัลบั้มชุดใหม่ใกล้จะมีให้ได้
ครับอยู่ อยู่อยู่กับเพลง ครับ
ได้ฟังหรือยังแฟนๆคิดถึงมากสำหรับอัศนีวสันต์
เอ่อตอนนี้กำลังเข้าห้องอัดอยู่เลยนะครับก็อีกฝั่งหนึ่งทางโน้นก็อัดกันอยู่นะครับ
โอ้
อ่าทางนี้ก็ถ่ายนะครับพอดีเจ้าเข้ามาก็เอ่อประมาณเดือนสี่นะครับเดือนสามเดือนสี่นะครับปีเนี้ยครับสองพันหกนี่แหละครับ
ไม่รู้ จะได้ชมกันแล้วจะได้ฟังกันแล้วนะครับสำหรับอัลบั้มชุดต่อๆมาของ อัศนีวสันต์ซึ่งชุดที่แล้วจินตนาการ
ครับ
เว้นว่างไปประมาณ สองสาม ปี
สองสามปีครับ
สองสาม ปีแล้วก็ตามทำไมทำไมศิลปินคู่นี้ถึงปล่อยให้แฟนเพลงรอนานจังครับอย่างชุดอื่นๆของอัลบั้มคนอื่นๆเขาจะออกทุกปีหรือปีหนึ่งสองครั้งก็มีทำไมอัศนีวสันต์ถึงเว้นสองสามปีสี่ปีก็มี
เอ่อ คือคือโทษโทษเราไม่ได้หรอกครับที่จริงเวลามันผ่านไปเร็วนะฮะ <laughs> ก็ที่จริงมันไม่นาน <laughs> สามปี
โอ้โหตอบอย่างนี้อึ้งเลยครับเป็นเป็นเป็นตรรกะของชีวิตซะแล้วเวลามันผ่านไปเร็วเอง
นะครับ <laughs> อืม ครับใช่
เราทำงานตามปกติ
ตามปกติ
เวลามันดันวิ่งเร็ว
ที่จริงเราก็คิดถึงแฟนเพลงนะฮะก็พยายามจะหาข้อมูลหาอะไรแล้วก็ในเวลาอันเหมาะสมก็ก็ออกมาทำกันสักทีหนึ่งนะฮะที่จริงเราคิดถึงแฟนเพลงมากกว่ากว่าแฟนเพลงคิดถึงเราอีกนะ
อืม จริงหรือเปล่า
จริงจริง
แม่ปากหวานนะครับเนี่ยคุณครูผมเนี่ยคุณครูปากหวานนะครับ
<laughs>
เอาละคิดถึงแฟนเพลงก็คงจะมีงานให้แฟนเพลงได้ชมกันในเร็วๆนี้แล้วแนวเพลงล่ะครับแนวเพลงของอัศนีวสันต์ยังคงความเป็นอัศนีวสันต์ไว้ยังไงบ้าง
เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะฮะก็ เอ่อจะไม่มีฮิปฮอปนะฮะแล้วก็
จะมีฮิปฮอปนะฮะ
ไม่มีครับแล้วก็
<laughs> ตอนนี้ก็กระแสนิยมมีฮิปฮอปตอนนี้เราไม่มีฮิปฮอปนะฮะแม่
อ่าเหมือนเดิมฮะเป็นร็อกป๊อปป๊อปร็อกนะฮะธรรมดาแล้วก็เพลงรักนะ
ฮะ
ก็
จิ๊กโก๋อกหักอะแนวแนวนี้ยังมีอยู่อะ
จิ๊กโก๋แก่อกหักแล้วกันนะ
ดี
<laughs> ก็ไว้ทองแล้วครับยังไงก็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 ดูดูกันหน่อยนะครับ
เออจบแล้ว โอเคซื้อทุกคนก็อุดหนุนกันอยู่แล้วล่ะสำหรับอัศนีวสันต์ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะผมว่าวันที่มีคอนเสิร์ตเนี่ย
ครับ
พี่ป้อมพูดกลางเวทีบอกว่าทำไมเวลาชุดใหม่เนี่ย แฟนๆที่นั่งดูเนี่ยไม่ค่อยร้องตามแต่ถ้าเป็นเพลงเก่าๆเพลงเมื่อแบบว่าชุดฟักทองกระดี่อะไรพวกนี้แฟนเพลงลุกขึ้นกระโดดโลดเต้นกันหมด
อืม นั่นน่ะสิครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับในมุมผู้ผลิต
ก็ก็ อ่าในมุมผู้ผลิตใช่ไหมฮะ ก็ก็สังเกตดูเอ่อท่านผู้ชมที่ไปวันนั้นนะฮะก็จะอายุเยอะนะครับ
ครับ
ก็ก็คงจะ คงจะรับอะอะอะไรช้านิดหนึ่ง <laughs> คือว่า
<laughs> เออ
เทปตอนนั้นก็เพิ่งจะออกไม่นานนะครับก็อาจจะร้องร้องตามกันไม่ได้แล้วก็ที่จริงก็ร้องได้นะฮะก็เป็นมุกพี่ป้อมก็แซวไว้งั้นแหละเออ
ครับ อ๋อแต่ถ้าเกิดงั้นแสดงว่าเดี๋ยวชุดใหม่พอเล่นคอนเสิร์ตปุ๊บ
ครับ
จินตนาการทุกคนร้องได้หมดแล้ว แต่ชุดใหม่ก็อาจจะยังอึ้งๆอยู่นิดนึง
<laughs> เออแต่ชุดใหม่ไปไปข้างหน้าใช่ไหม
<laughs> ข้างหน้าต่อต่อไปนี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น
<laughs>
pattern พิเศษเลยของ
อืม
อัศนีวสันต์นะครับเอาละนี่วันนี้เราก็คุยกับคุณครูของผมมานานพอสมควรแล้วใกล้จะถึงวันครูแล้วอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นี่เองนะครับคุณครูครับคุณครูมีอะไรที่อยากจะพูดถึงคุณครูทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นครูดนตรีคุณครูสามัญคุณครูใครก็ตามที่เป็นครู
ครับ
มีอะไรสักนิดหนึ่งที่จะกล่าวกับคุณครูไหมครับ
อ่าครับผมว่าเอ่อทุกท่านก็คงจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดดีอ่าตลอดมาอยู่แล้วนะครับผมก็คงจะ ถือโอกาสนี้ขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะครับที่ที่ได้สอนและทำให้ผมเอ่อมีความรู้นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างที่ที่ครูสอนเนี่ยมันมันมันมีผลกับชีวิตของของของเรานะฮะ ความรักที่ครูให้เนี่ยเราก็รู้สึกได้นะครับแล้วก็ ทำให้เรามองโลกในแง่ดีๆนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านไว้ที่นี่ด้วยนะครับ
ร่วมบันทึกสมุดโคจรโดย Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ ใหม่ นี่แหละไอตัวจริงของความเร้าใจ ลีลาวดีสปาประชาชื่น ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ถึง สี่ Royal Hill Resort and Golf Course นครนายก Image Holiday ประเทศไทยจำกัด
เนื่องในวันครูนี้นะครับ ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รับเลยครับคุณครูครับ และผมก็ขอให้คุณครูทั่วประเทศมีความสุขเช่นเดียวกันครับ และวันนี้ผมจะเก็บความประทับใจนี้ไว้ในสมุดโคจร พบกับความประทับใจในทุกๆหน้ากับสมุดโคจรในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ